ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน สิ่งที่ควรมาย่อมมาถึงในเวลาที่เหมาะสม ในชีวิตของเรานั้น มีหลายอย่างที่ต้องรอคอย บางครั้งเราอาจรู้สึกกระวนกระวายใจ จนลืมนึกถึงความหมายของการรอคอย ว่าเป็นความงดงามในกระบวนการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งเช่นกัน ดังนั้น ในวินาทีที่คุณรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเดินไปอย่างช้าๆ ขอให้คุณหยุดและหายใจเข้าลึกๆ ชีวิตไม่ได้เป็นการแข่งขัน ไม่มีเหตุผลที่คุณต้องเร่งรีบ สิ่งที่ควรมาย่อมมาถึงในเวลาที่เหมาะสม ความสำเร็จอาจจะอยู่แค่เอื้อม แต่คุณต้องมีความอดทนและความเชื่อมั่นในโชคชะตาของตัวเอง ทุกการรอคอยคือการเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ จงยืนหยัดแล้วรอคอยอย่างมีความหวังนะคะ